ทำอย่างไรคุณจึงจะเป็นผู้พิทักษ์ไร่มันสำปะหลังไม่ให้มีเพลี้ยแป้ง ข้อ 1 เพลี้ยแป้งกำลังทำลายไร่มันสำปะหลัง คุณต้องทำอย่างไร ต้องเก็บเพลี้ยแป้งทิ้งทีละตัว ต้องเด็ดยอดบริเวณที่เพลี้ยแป้งกินนำไปใส่ถุงดำปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนไปจัดการเพลี้ยแป้ง ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อ 2 ในกรณีที่เริ่มปลูกใหม่ควรป้องกันเพลี้ยแป้งเข้าทำลายอย่างไร ท่อนพันธุ์ที่ถูกเพลี้ยแป้งกินแล้วเอามาปลูกเลย แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีตามคำแนะนำก่อนปลูก ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อ 3 แช่แล้วปลูกแล้วจะไม่ให้เกิดเพลี้ยแป้งอีกควรทำอย่างไร สวดมนต์ภาวนาสำรวจตรวจสอบแปลงอย่างสม่ำเสมอ ต้องอย่างนี้สิครับ พี่น้องเกษตรกรไทยต้องใส่ใจเฝ้าระวังและร่วมแรงร่วมใจ ในการพิทักษ์ไร่มันสำปะหลังของเราไม่ให้มีเพลี้ยแป้งทำพร้อมกันสำเร็จพร้อมกันทั้งประเทศ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน หรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร 02 955 1514